สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง จัดงานมหกรรม OTOP ช็อปหรรษาผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญา กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง นำของดีสินค้าอัตลักษณ์จาก ห้า จังหวัด ได้แก่ จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก สุโขทัย และอุตรดิตถ์ มาแสดงและจำหน่ายรวม ห้าสิบ ร้านค้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานโปรโมชั่น ชั้นหนึ่ง เจเจมอลล์ จตุจักร ติดแอร์ เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร การนี้ได้รับเกียรติจากนายทวี เสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีเปิดงาน และกล่าวว่า งานนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ OTOP ให้มีโอกาสขยายตลาด สร้างรายได้และเชื่อมโยงเครือข่ายการค้าในระดับประเทศ ตลอดจนสร้างการรับรู้ให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีคุณค่า และเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง ประกอบด้วยจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ ตาก และสุโขทัย ซึ่งมีทรัพยากร วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่โดดเด่น ผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาเหล่านี้ ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัด แต่ยังเป็นแหล่งสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน การจัดงานในครั้งนี้จะเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการและผู้บริโภคได้มาพบปะกันโดยตรง สร้างแรงบันดาลใจ